พูดถึงงานในวันนี้หน่อยพี่ได้มาร่วมงานเป็น ambassador
ครับผมจริงๆวันนี้พวกเราสองคนก็เป็นเกียรติแล้วก็รู้สึกดีใจมากๆครับที่มาในฐานะ BA ของ PUMA ด้วยนะครับผมแล้วก็ได้มีโอกาสได้มาร่วมงานกับ PUMA PALERMO ด้วยนะครับที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับต้องบอกว่า Pop-up Store นี่คือสวยมากเลยเนาะตัว
ใช่ค่ะ แล้วก็มีกิจกรรมให้ทำข้างในเยอะมาก
อืม
แล้วก็เป็นงานแรกที่พวกเราในฐานะ BA ได้มาร่วมงานกับ PUMA ก็ดีใจมากๆค่ะ
ครับ
กับไลฟ์สไตล์ของเรามันมีอะไรที่เราเอาไป match กับตัวเราเองได้ไหมคะแฟชั่นต่างๆพี่วิน
โหจริงๆต้องบอกว่าเยอะมากสำหรับตัวผมนะคือผมชื่นชอบแบรนด์นี้ตั้งแต่เด็กอยู่แล้วครับคือใส่เสื้อผ้าของแบรนด์ PUMA เนี่ยตั้งแต่เด็กอยู่แล้วครับมีทั้งกระเป๋าเสื้อแจ็คเก็ตตั้งแต่เด็กอยู่แล้วครับก็รู้สึกดีใจมากครับที่วันนี้มีโอกาสได้เป็นครอบครัวเดียวกับ PUMA ครับผม
ค่ะก็สำหรับตัวนะคะรู้สึกว่าเป็นพูม่าเนี่ยเป็น sportswear ที่ไปได้หลายสไตล์มากๆ ซึ่งตัวเองก็ไม่ได้มีสไตล์การแต่งตัวที่จำเพาะเจาะจงก็เลยรู้สึกว่า รู้สึกว่าพูม่าสามารถตอบโจทย์ในแง่ของการที่สามารถ match ได้หลายลุคหลายสไตล์ค่ะ
ก็
แล้วอย่างวัน
<laughs>
อย่างวันนี้ทั้งสองคนมาในลุคอะไรยังไงบ้างคะ
ครับผมวันนี้จริงๆผมใส่มา 3 ตัวเลยนะครับเพื่อจะ represent Puma ให้มากที่สุดนะครับผมคือจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าวันนี้ที่ผมแต่งตัวมาเนี่ยผมพยายามที่จะทำให้เห็นว่าจริงๆแบรนด์ Puma เนี่ยก็สามารถใส่เป็นไลฟ์สไตล์ได้ด้วยนะครับไม่ใช่แค่แบรนด์กีฬาที่ใส่แค่ออกกำลังกายอย่างเดียวแต่ว่ายังใส่เป็นแบบว่าแฟชั่น casual ได้ด้วยในทุกวันครับ
ค่ะก็เหมือนกับของพี่วินเลยนะคะวันนี้ตูก็เป็นเหมือนด้านในเป็นชุดกีฬาเป็น sport bra แล้วก็มีตัวเลกกิ้งที่เป็นกางเกงกีฬาค่ะแต่ว่าก็สามารถมาปรับใส่ในชีวิตประจำวันได้ด้วยค่ะ
อยากให้เชิญชวนแฟนๆแล้วก็เป็นสาวกพูม่าด้วยกันหน่อยค่ะ
ได้เลยครับก็อยากเชิญชวนทุกคนนะครับที่เป็นสาวก PUMA นะครับหรือไม่ใช่สาวกก็ตามนะครับอยากเชิญชวนให้มาดูที่ Pop Up Store นี้ครับคุณจะหลงรัก PUMA แน่นอนครับ
ค่ะก็ฝากตูพี่วินแล้วก็พูม่าไว้ด้วยนะคะ
พูดถึงซีรีส์หน่อยพี่วินค่ะกระแสมันดีขึ้นเรื่อยๆแฟนคลับแบบพูดถึงใน Twitter เอ้ยใน X ค่อนข้างเยอะเลยเป็นไงบ้าง
อะไรนะครับ
ซีรีส์
อ๋อซีรีส์อ๋อโอเคครับก็รู้สึกดีใจมากครับเพราะว่าจริงๆโปรเจกต์นั้นเป็นโปรเจกต์ที่ทุกคนตั้งใจทำงานมากๆครับแล้วก็เราถ่ายทำกันแบบว่าโหดมากๆเลยครับผมก็ดีใจที่ทุกคนชื่นชอบครับ
ดูนะคะได้ไปโดดไปเล่นหนัง
ใช่ค่ะก็หลานมากกระแสตอบรับก็ดีมากๆเหมือนกันค่ะแล้วก็หลายๆคนก็รอติดตามว่าจะรับบทบาทยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ใกล้เข้าโรงแล้วก็ฝากหลานม่าไว้ด้วยค่ะ
ค่ะ
ฝากผลงานเลยค่ะ
<laughs> ได้เลยครับผมก็ขอฝากผลงานด้วยนะครับผมแต่ว่าขอฝาก PUMAPALERMO Pop Up Store ที่เซ็นทรัลเวิลด์ก่อนนะครับผมก็ถ้าใครมีเวลาว่างเนี่ยก็อยากให้เดินทางมากันเยอะๆนะครับผมแล้วก็ในส่วนผลงานของตัวเองก็จะมีเพลงดึกมากแล้วนะครับผมถ้าสำหรับใครที่ยังไม่ได้ฟังนะครับก็ไปฟังใน YouTube ได้หรือว่าทางซีรีส์ก็มีผลงาน Beauty Newbie ครับผมหรือว่าทางภาพยนตร์ก็มีผลงานเหมือนกันครับ Under Parallel Sky นะครับผมก็จะเข้าที่ไทยวันที่ 9 พฤษภาคมนี้นะครับผมยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ฝากแล้วฝากแล้ว
อ่ะ insert ขอ insert ก่อน